เซ็งว่ะ
ทำไมวะ
เมาส์ในห้องหายเฮีย
อ้าวแล้วใครเอาไปอ่ะ
ไอ้บอลแน่เลยเฮีย
ว่าแล้วแม่งแหละ มันชอบมาตอนเช้าไง
เออ
ผมกฤษดาจินตนาโชติครับ ก็จะมาเล่า ความรู้สึกในใจวันนี้ ก็คือหลายคนบอกตอนนี้คือผมถูกมองว่าเป็น คนที่ขโมยเมาส์ไป
สวัสดีค่ะ ชื่อชัดค่ะ ชัชยาวิภูสนาวิทย์ค่ะ เรื่องวันนั้นเหรอคะ คือ จริงๆแล้วอะไม่เชิงว่าอยู่ในเหตุการณ์นะคะ แต่ว่าเพิ่งเดินออกมาจากห้องน้ำอะแล้วกำลังจะเดินมาที่ห้องแลบแต่ว่า ก็เห็นมีแค่คนคนเดียวนะอยู่ในห้องแลบอะ ก็คือพี่บอลน่ะแหละ เอ้าพี่บอลมานั่งทำอะไรมืดๆเนี่ย
จะมาทำงาน
โอ้ไม่เปิดไฟ คือก่อนหน้านี้มีผู้ชายคนหนึ่งเขาถือถุงพลาสติก อยู่น่าจะทางด้านซ้ายนะเดินมาแต่พอดีฉันไม่ได้สังเกตว่าในถุงนั้นน่ะมันเป็นอะไรแต่ว่าลักษณะน่าจะเพิ่งเดินออกจากห้องแลบ อ๋อฮะ
พอหลังจากนั้นก็คือพอเพื่อนๆทุกคนเข้ามา ก็เห็นว่าเมาส์มันได้หายไปแล้ว และบังเอิญว่าผมก็ยังอยู่ในห้องนั้นก็เลยถูกกล่าวหาว่าเป็นคนที่เอาไปที่ความจริงแล้ว วันนั้นผมก็เห็นเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นและใครเป็นคนขโมยไป ก็ วันนั้น ผม ยังนั่งหลับอยู่ คือมานั่งหลับอยู่ในมุมห้อง นี่แหละด้วยความที่ว่าค่อนข้างง่วง แล้วก็ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเหมือนกับว่า เหมือนใครเข้ามาทำอะไรก็เลยสะลึมสะลือตื่นขึ้นมาดู ก็เห็น ผู้ชาย ตัวสูงไม่มากผอมๆไว้ผมยาวมัดผม เหมือน กับว่าเขาเข้ามาแล้วก็ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เดินออกไปด้วยความรวดเร็ว
มีชายดวงดาวแฮกครับ เรื่องที่เมาส์หายอ่ะผมว่าน่าจะเป็นบอลแหละ เพราะว่าเห็นมันบ่นเรื่องเมาส์อยู่ และอีกอย่างอ่ะ มีมันอยู่ในห้องคนเดียว จะเป็นใครได้ใช่ไหมล่ะก็ต้องมันอยู่แล้วแหละแล้วชอบมาคนแรกด้วยนะไม่รู้ทำไมไม่เห็นแบบไม่มีเหตุผลต้องรีบมาแต่มันก็มาเช้ามันต้องแบบ กลัวใครเห็นมันหรือเปล่าอย่างเงี้ยมันอาจจะ ทำอะไรผิดๆหรือเปล่าผมว่ามันนั่นแหละ